สวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwanhavila นะครับกับเกม NewMiniBattle นะครับผมวันนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับเอา ไอ ดี ให้มารีวิวด่านนะครับน่ารักมากเลยครับการทุกคนนะครับผมซิลเซิร์ฟกิวเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟเจ็ดนะครับก็ทักทายกันได้นะครับกิวใหญ่เนาะ ก็ อยู่ที่ การรีวิวของผมนะครับว่าจะให้เพื่อนๆเนี่ย ดีแค่ไหนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเพื่อนๆมือใหม่ถ้าอยากจะเห็นด่านไกลๆนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะค่อยๆไปเนาะค่อยๆทยอยลงคลิปไปนะครับตอนนี้ก็ ด่านนรกมังกรห้าสิบนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูได้นะครับแล้วก็กระแสน้ำวนเนาะ อันนี้จะเริ่มอุปกรณ์เงาผีนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นตั้งแต่ด่านง่ายจนถึงยากเลยนะครับแล้วก็จะให้ฟานอธิบายนะครับ อ่ะกูสร้างแล้ว
จัด
นึกว่าพี่เพชรเขาเชิญอะไรวะ ไม่ใช่ ตอนนี้ก็เอาเลเวลแปดสิบสองมาอีกแล้วครับบางทีผมก็เล่นตัวเก้าสิบ
ผมไม่ชวนพี่
บางทีผมก็เล่นตัวผมนะฮะ
ชวนพี่เพชรลงด้วยดิ
พี่เพชรเขาจะมาลองเชิญดิกูกูติ๊กยากตอนนี้ ก็ นะครับจะอธิบายให้เป็นแต่ละด่านละด่านไปนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็เลยต้องให้เขามาร่วมคลิปด้วยนะครับเพื่อทำรีวิวให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนาะ บางคนก็เลเวลยังไม่ถึง
เพราะว่าพี่โหดนะ น้องๆ
เจ็ดสิบแปดสิบอะไรเงี้ยนะครับก็ลงไปเนาะ
เพราะว่าสเตฟานโหดอะครับน้อง
เออน้องๆดูไว้นะฮะ <laughs> เฮ้ยใครมันอะอ๋อ
ๆย้อย
อ่ะมึงอธิบายด้วยแล้วกัน ด่านนี้เฮ้ยเหมือนเมืองฟ้าเลยนะครับผมเมืองฟ้าด่านที่เท่าไหร่วะ
ตอนแรก ด่านที่หก
เหมือนเมืองฟ้าด่านที่หกเลยนะครับ
มั้ง
ตรงนี้ต้องทำไงเนี่ยต้องยิงหลบตัวโน้ตเหรอ
ยิงยิงยิง
ต้องหลบเหรอ
ก็ตรงนั้นก็มึง ตรงนั้นก็ มึงยิงยังไงก็ได้ยิงให้มันผ่านช่องเนี่ยผ่านช่องไปโดนบอล
อ๋อตรงนี้ถ้าอยู่ข้างหน้าเราสามารถเดินแล้วหักมุมแล้วยิงให้โดนบอทให้ได้นะครับก็ยิงประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบก็ได้นะยิงแรงๆผมชอบยิงแรงๆมุมที่ฟานยืนเท่าไหร่
มึงยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยิงเท่าไหร่
มึง แรงห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดของกูเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยเร็วๆดิ
เออสักยี่สิบห้าแล้ว ก็หกสิบมั้ง
ยี่สิบห้าหกสิบนะครับลองดู
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าหกสิบ มุมยี่สิบห้าแรงหกสิบ
อ่ะมุมยี่สิบห้าแรงหกสิบนะครับโดนเต็มเต็มไอ้เหี้ย
มึงยกยกแรงขึ้นอีกไอ้ยกมุมขึ้นอีก
สักสามสิบได้ไหม งั้นเอาเป็นว่ามุมที่ผมนะครับ สัก สามสิบ องศาแล้วยิงสัก หกสิบ นะครับสำหรับอุปกรณ์เงาผีเนาะด่านนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใครที่เป็นเวลใหม่ๆนะครับ เวลเล็กๆ ก็รีบๆเวลขึ้นมานะครับ จะได้เล่นแล้วก็จะได้หาเครื่องประดับนะครับ ยัดพาวเลยครับผมจังหวะนี้ ไป ลุย เกินมาวะเนี่ย โอ้โห
พอดีว่ะ
คุณผู้ชมครับ มาตรการผมมันแม่นอยู่แล้ว อันนี้คือด่านง่ายนะผมจากอุปกรณ์เงาผีนะ
ตบมือให้เลยครับ
มีอะไรจะพูดไหม มีอะไรจะด่ากันไหมนะครับ กิวนี้ด่ากันบ่อยนะครับ ด่ากันในกิว
เฮ้ย นี่ด่าด่ากันแบบสนุกสนุกไม่ได้แบบด่าแล้วจะฆ่ากัน
อ่านะฮะ
ยิง ยิงไงไม่รู้ในชิวก็
เวลากูอัดคลิปนี่หน้าแบบ เปิดไฟแล้วนะแต่มันไม่แจ้งไหมอืม เหมือนเป็นคนดำเลยอะ มืดๆ
อันนี้อันนี้ยิงตามเต๋า ยิงตามเต๋า
อันนี้ต้องยิงตามเต๋านะครับ
ของมึงอ่ะ
ข้างบนยิงเท่าไหร่วะ
ของมึงเนี่ยยิงปกติ
ข้างบนยิงอ่า skill แรกนะครับสองครั้งแล้วก็ skill สัตว์นะครับ ได้นะ มุมเท่าไหร่วะน่ะ
ใช่แล้วล่ะ
เอามุมเท่าเดิมนะครับ มุมสามสิบยิงหกสิบเท่าเดิมก็ได้นะครับ ของมึงอ่ะ อ๋อ ของฟานนะครับ ลูกเต๋าสองนะครับ ใช้ อ่า มึงใช้พาวด้วยเหรอ
ใช่นี่ไงมันจะเป็นสองลูกไง
เมื่อกี้มึงอัดพาวเหรอ
ใช่อัดพาวของมึงต้องยิงปกติ
ใส่ใส่คูณสองอ่ะ
ไม่ไม่ใส่ยิงปกติยิงปกติ skill หนึ่งกับ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยิงเท่าไหร่วะเนี่ย ชิบหายละ ประมาณสัก
หกสิบ
ฮะ เออ
เอ้า ไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่กด skill อ่ะเลือดบอทมันจะเต็มเหมือนเดิมนะเว้ย
อ้าว มึงไม่บอกกูอ่ะ มึงบอกยิงธรรมดาก็ธรรมดาไม่ใส่เลยเลยไง
เอ้า ธรรมดาเนี่ยธรรมดาก็ skill หนึ่ง skill สาม skill สาม
นี่เหรอ
skill skill สามคือ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
พลาดแล้ว
มันเรียงกันอยู่อ่ะ
พลาดแล้ว
โอ้เวียน
ติดขี้ไปเลยว่ะ
ต้องห้ามเนี่ยแต่มันไม่ มันไม่เหมือนด่านนั้นหรอกที่ว่ายิงพลาดแล้วตายอ่ะแต่ไอเนี่ย
มันจะเพิ่มเลือดนะครับผม
ไอเนี่ยมันต้องยิง
ถ้าเกิดว่าเรายิงผิดนะครับ
ใช่
อ่า ตามนั้น ตามนั้น เออ ก็ดีแล้วไง จะได้ทดลองให้คุณผู้ชม <laughs> แจ๋วไปเลยครับ ยิงธรรมดา ยิงธรรมดาแล้วก็ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะใช่ไหม
เขาเรียกว่ายิงปกติไหม
ก็ยิงปกติไง ใส่ ใส่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะใช่ป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ตะกี้ skill สามนี่หว่า
เนี่ย
อันนี้ของเขาใส่พาวได้เลยเหรอ ถ้ามาลูกเต๋ามาห้าเนี่ยนะ
เขาใส่ เขาใส่เท้าแล้ว เขาจะดูเลือด
อ๋อเขาจะเอาตายเลยนะครับไม่จำเป็นต้องยิงตามลูกเต๋าก็ได้
เลือด
ถ้าเป็นช็อตสุดท้ายใช่ป่ะ อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
จบ
ถ้าเป็นช็อตสุดท้ายอะไรประมาณนั้นใช่ป่ะ
เออ
โอ้ ได้อะไรวะเนี่ย หินอัปเกรดนะครับ
ขี่แล้วเกียรใหม่
หินอัปเกรด โอ้ มีแหวนไข่มุกด้วยนะครับ ด่านนี้เพื่อนๆก็รีบๆเวลกันมานะครับ เดี๋ยวสองอาทิตย์หน้ามันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ สัตว์ สัตว์ก็จะมานะครับ อันนี้ด่านธรรมดานะครับผม
ด่านสองด่านสอง ไปด่านต่อไป
เข้ามา เชิญมาหน่อย เชิญใครอะหรือว่าลงสองคนได้ ลงสองคนได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวมึงไม่ไหว
เออ มาออกคลิปบอกเขาสิปะท่อ สาวสวยแห่ง ซาโยนาระนะฮะ นี่ ล้านสี่เย็ดเป็ด ให้ตายเถอะ ก็ผมมารีวิวให้เพื่อนๆแต่ละด่านละด่านไปเนาะ แล้วก็ใครที่หาวิดีโอไม่เจอนะครับ เรื่องการจัดทีมเดินทางไกลก็ให้ไปดูใน playlist นะ ผมจัดไว้แต่ละอย่างละอย่างเลยนะครับ กดที่ช่องผมแล้วก็เข้าไปที่ playlist นะ อันนี้ต้องทำไงวะ
อันนี้ อันนี้ก็ยิงเราต้องยิงตัวหญิงเราต้องยิงตัวผู้หญิงโอ้ยผีบ้า
อ้าว แล้วไอ้ผู้ชายแล้วจะทำยังไงวะ
ผู้ชายฝั่งนู้นก็ต้องยิงไง
อ๋อ ฝั่งนู้นต้องยิงตัวผู้ชายนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ฝั่งเราเราต้องยิงตัวผู้หญิงนะครับ จะยกมุมยังไงวะเนี่ย
ยกมุมห้าอ่า ห้าสิบแปดมั้ง
ยกมุมสักห้าสิบแปดนะครับ
โอ้ย
แล้วยิงเท่าไหร่ หกสิบห้าได้ปะ
เอ้ยมุมหกสิบก็ได้มุมหกสิบก็ได้
ยิงเท่าไหร่
มุมหกสิบก็ยิงไปสักสี่สิบห้า
ยิงสี่สิบห้านะครับ ปึ๊บ
ลองลองเอาแม่มาเฮ้ยเอา
ตึมตึมโอ้ โดนพอดีเลยครับ เต็มหัว คุณผู้ชมครับผม สุดยอด headshot รู้จักไหม headshot ด่านนี้ผมว่าเครื่องประดับก็น่าจะดีอยู่นะ เป็นด่านธรรมดานะครับ
นี่มันต้องยิงหัวใจ เฮ้ยเราต้องบินไปเว้ย ไม่งั้นตัวชายมันจะไม่ตายพี่ย้อยก็ทำอะไรก็ไม่รู้
เขาผิดพลาดทางเทคนิคเหรอ นั่นไง เขายิงไปแล้วหัวใจอ่ะ
เออแจ๋วอัดเลยเอา
ใส่พาวไปเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า
ดึงดึง
เออ เราต้องดูลมด้วยนะครับ ข้างบนเวลาเรายิงนะ ถ้าเพื่อนบอก สี่สิบห้า ถ้าลมมันไปเงี้ยเห็นป่ะ
นะ มึงยิงตัวผู้ชายดิ
เอา ไปโดนไอ้เวล ไอ้ไปตัวผู้หญิงอีก ทำไมอ่ะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ถ้ามันผิดพลาดเราต้องไปยิงตัวผู้ชายต่อเหรอ
ไม่ถ้าถ้ามันหันหน้ามาอย่างนี้เราก็ต้องยิงตัวผู้ชายดิ
อ๋อ ถ้ามันหันหน้ามาเราต้องยิงตัวผู้ชายนะครับ
เอาเอา เอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆว่าเราต้องยิงตัวที่หันหน้ามาหาเราอ่ะ
อ๋อ เออ มึงก็พูดแค่นี้ก็จบ ทำให้คนอื่นเขางง อ่ะนะครับ มันหันหน้ามาทั้งสองเลยตอนนี้
เฮ้ย เขาบอกให้เอาตัวเนี้ย ไปลงด่านสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองว่ะ
ด้านไหนวะ
ด่านยาก
จะไปลงได้ไงอ่ะ
ท้องฟ้า
มือใหม่เขาจะรู้เรื่องได้ไง ต้องไปทีละด่านเลย กูต้องลงคลิปให้มัน อ๋อ นี่เขาบินมานะครับ
แกล้งพี่ย้วยสัตว์
ยิงสักสามสิบห้านะครับ เราก็ตั้งองศาไป สามสิบห้า ยิง สามสิบห้า นะครับ มันก็จะโดน
อ้าว ไม่เอาไอออนมาล่ะ
กูเหรอ
เอามา ทำไมปืนลูก โอ้โหลูกพี่
ตัวใครตัวกูเหรอ
ใช่แต่มันไม่เอาลูกไอไอออนมา
ไม่ได้เปลี่ยน ชอบแบบปืนที่มันแบบเป็นกระตุกกระตุนหน่อยอ่ะ มันก็เล่นเฟี้ยวๆอยู่นะ อันนี้ด่านอุปกรณ์เงาผีนะครับ เลเวลหกสิบเอ็ด ก็ถ้าเป็นเวลน้อยๆมาลงก็จะยากหน่อยนะครับ ก็ ต้องหาเวลหกสิบ หกสิบห้า สักหกสิบ อะไรประมาณนี้มาลงใช่ป่ะ เพื่อนสามคนอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องลงมาเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พลังตัวละครที่เอามารีวิวนี่มันเยอะเกินนะครับ มันเลยแบบ เฮ้ย กูน่าจะอัดพาว ใส่รอไว้ก่อนก็ได้เว้ย
อย่าให้มันตายนะเว้ยมันต้องตายพร้อมกันสองตัวน่ะ
มันจะตายยังไงพร้อมกันสองตัววะ
อ้าวมันต้องมันต้องตายพร้อม กันสองตัวไง
จะยิงทะลุเหรอ
ภายใน turn เดียวนี่ต้อง ภายใน turn เดียวต้องให้มันตายหมดมึงเข้าใจปะ
อ๋อ ถ้าถึงตอนสุดท้ายนะครับ ต้องยิงให้ตายพร้อมกันหมดนะครับ สองตัวเลยเหรอ
นี่ไงแบบนี้ไง
ถ้ามันไม่ตายอ่ะ
กูตายไงตายหมดนี่แหละว่ะ
<laughs> อ๋อ ถ้าเรายิงเขาไม่ตายนะครับ ต้องยิง ต้องตอนสุดท้ายนี่ต้องยิงให้ตายทั้งสองเลยนะ
ใช่มึงเปลี่ยนไอออนมาดิเปลี่ยนไอออนมา เปลี่ยนเอาไอออนมาเดี๋ยวเราเลยปืนเลือก
ทำไมเขาชอบใช้ไอออนกัน
เออมันพาวต่อเนื่องเข้าใจไหม
มันพาวได้เยอะดีกว่าใช่ไหมออกพาวได้ได้บ่อยกว่าใช่ไหม
ใช่ถ้าเรายิงเป้าหมายมันอะพาวมาตลอดเลย
อ่านี่ก็ อ๋อ ขวัญขวัญเฮ้ยพี่มาพี่มาอีกแล้วแชทส่วนตัวกูมาด้วยมึงตอบดิตอบไม่ได้
ใคร
พี่เพชร
อ๋อ
อันนี้ต้องทำไงนี่ต้องยิงเหมือนเดิมใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ป่ะ
ค่อยตอบ ใช่ยิงปกติ
ลูกตาเหมือนมาดาระเลยครับคุณผู้ชมเหมือนโทบิในเรื่องนารูโตะแหละเหมือนแบบซาสึเกะอะไรอย่างเงี้ยเนตรวงแหวนอะ
เข้าใจไหม
เอ้า โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ยิงพลาดได้ไงเพื่อน
ยิงเลยเฉยว่ะ
เท่าไหร่วะห้าสิบว่าผมเดาเอานะครับห้าสิบห้าแล้วกัน <laughs> ได้อยู่เว้ยแต่ไม่ได้ปรับองศาเลยเดี๋ยวปรับขึ้นสักสามสิบนะครับคุณผู้ชมเฮ้ย สักยี่สิบเจ็ดก็ได้แล้วยิงสักห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบแปดนะครับ นี้เราก็ยิงบอทธรรมดานะครับไม่มีอะไรเป็นด่านธรรมดาของ อุปกรณ์เงาผีนะครับจะเล่นได้สองรอบเนาะจะเล่นด่านรอบแรกหนึ่งรอบแล้วก็ด่านสองหนึ่งรอบนะครับ โอ้ต้องพาวแล้ว เท่าไหร่ ลมโอ้ยโอ้โหเอ้ยตายแล้วไปยิงเพื่อน <laughs> หลุดเมาส์หลุดเมาส์เฮีย ดีนะไม่โดนหัว พี่ย้อยมึงอะ <laughs> หลุดเมาส์ครับผมคุณผู้ชม อ่าโอเคจบครับผมด่านธรรมดาเดี๋ยวเราไปด่านยากกันเลยไม่มีอะไรนะครับด่านธรรมดาก็ยิงปกตินะครับ องศาก็กะระยะง่ายๆนะครับเมื่อกี้เมาส์หลุด เอาได้หินม่วงอีกแล้วว่ะ มันเอาไปอัปเกรดอะไรวะหินนี้
กาก มึงต้องอัพอัพตีบอกอาวุธให้ถึงสิบห้าก่อนมึงถึงจะใช้หินพวกนี้ได้
อ๋อสิบห้าอ๋อแล้วมันจะใช้ไปถึงบวกยี่สิบเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะ
เขาถามว่าควรออกเกมมั้ยวะ
อะไรวะ มาด่านสามดิ ด่านยาก
เออ ได้ได้ได้
เชิญมาต่อเชิญมาต่อมารีวิวหน่อย
อืมพี่ย้อยพี่ย้อยกูไปไหนวะ
ตัวมันตุ๊บอย่างนั้นเหรอ ตีกอง เฮ้ยมึงดึงมาดิ
แป๊บนึงนะ หาอยู่ เอาเจ๊เออเอาเจ๊นี้เอาที่หนึ่งของเซิร์ฟอ่ะเออน้องๆ
ผู้ใดวะ ดูหน่อยดิ
ที่หนึ่งของเซิร์ฟ
นี่เป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟนะครับไหนผมขอดูหน้าเขาหน่อยไม่มีหน้านะครับ สองล้านหนึ่งนะครับผมโอ้โหพลังแม่งสุดยอดอำมหิตสิทธิ์สายหน้ากันเลยทีเดียว
กด กดเลยกดเลย
โอ้ดูอาวุธดิโคตรแรง
บอกเลยว่า
อันนี้เป็นหัวกิ้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ อีกคนนึงอันดับอันดับเจ็ดอันดับแปดอันหัวคิวอันดับสี่อันดับห้ามั้ง
อันนี้ที่หนึ่งของเซิร์ฟเลยเหรอ
ใช่
เซิร์ฟคือเซิร์ฟนี้ใช่ไหม หรือว่าที่หนึ่งของเซิร์ฟเกมเลย
ทั้งหมดเลย ที่หนึ่งของเซิร์ฟคือรวมกันทั้งหมด
น่าจะทั้งหมดอะนะ
คือรวมกันทั้งหมด รวมกันทั้งหมดคือหนึ่งถึง ยี่ยี่แปดนะมั้ง
อ๋อ งั้นตรงนี้มีอะไรเนี่ย ก็ยิงธรรมดาใช่ไหมบอทยิงธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรก็
ชนะละ
ยิงบอทไปเรื่อยๆนะครับ
เออชนะละ
แล้วแต่มุมยิงนะครับ
ผ่านละผ่านละผ่านละอ้าวเจี๊ยบมึงยิงบอลดิ
โอ้ เท่าไหร่วะเนี่ย มุมยี่สิบสอง
เออยี่สิบสองยิงไปหกสิบห้า
ยี่สิบสองหกสิบห้านะครับ ยิงบอท อันนี้เป็นด่านยากนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็มันก็ให้ยิงปกตินะครับ ผมว่าจะมีงงๆก็คือ ด่านไหนวะ เป็นด่านแรกป่ะที่เราเล่น ลืมซะแล้ว ที่มันให้ยิงหันหลังเลย
เอายังไม่ตายนี่หว่า
เขาเติมไปเท่าไหร่วะนะ จบ
เยอะบอกเลยว่าเยอะ
เอ้า มึงถ่วงเวลาเหรอ
ไม่ใช่ มันยังไม่โดนวะ
โอ้ กูว่าแล้วมึงล้วนแต่เมื่อคืน อ่ะนะครับผม ก็จบไปสำหรับ อุปกรณ์เงาผีนะครับ เลเวล หกสิบเอ็ด นะครับ ด่านจัดทีมเดินทางไกลนะครับ ก็มาหาเครื่องประดับกันได้นะครับ เดี๋ยวผมติ๊กให้ดู นี่นะครับ มันก็จะมีประดับส้มเยอะๆอยู่นะครับ ไอ้ที่เป็นกรอบสีฟ้ารูปตุ๊กตุ่นนี่คืออะไรวะ
ตัวตัวนี้เป็นมันเป็นอ่า อะไรวะ หินหินอาวุธอะไรนี่แหละไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อ้าวยังไม่จบเลยครับคุณผู้ชมพูดผิด ต้องมีด่านยากนี่เล่นสองรอบนะครับผม ก็เหมือนการลงเหมืองฟ้าด่านที่หกเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นเหมือนกันหรือเปล่า
นี่เป็นรู้สิมันเป็นเอ่อเป็นแก้วแก้วปีศาจ
โอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
จบ จบเลย
ก็คือมันมันมันก็แค่ให้ยิงบอทใช่ไหม
เฮ้ยขวัญ มึงไปลงท้องฟ้าดิท้องฟ้าเนี่ยคนแบกเขารออยู่เนี่ย
เออเออเออ
เฮ้ยได้ประดับว่ะ ได้ประดับ
โอ้ประดับชั้นชั้นนั้นคงไม่ควรควรใช้แล้ว
เฮ้ย สำหรับเวลน้อยอ่ะต้องการมากนะ
ก็นั่นน่ะแหละ
โอเค
นี่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ
ไปไปลงท้องฟ้าไป
เออแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับมันจะเป็นเครื่องประดับที่ให้ลงนะครับสำหรับด่านยากเนาะ อุปกรณ์เงาผีนะครับ ก็ลองมาถ้าเวลสูงเวลถึงๆก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ใครที่ เอ้ยกดออกไม่ได้ทำไงวะเนี่ย
บ้าบอกดออกไม่ได้
อ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับแล้วก็รีบๆตามกันมาผมก็เล่นตัวหลักของผมอยู่นะครับเวลสี่สิบสี่นะตัวที่ผมเอาของเขามารีวิวผมก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นด่านข้างหน้านะครับไปเยอะๆนะเพราะว่ามันไม่มีคนทำนะครับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะได้เห็นด้วยนะครับนะส่วนผู้เล่นเก่าที่มีคำถามไหนหรือว่าอยากจะช่วยคอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็มาติดตามกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปนี่นี่